สบายดีพี่น้องสบายดีตอนบ่ายสามพี่น้องฟองไปไปสกุลตอนนี้ก็เตรียมกับเขากับปลาเนาะไหวเสียมยายตาคนข้าวมีต้มเผ็ดหวานขนมนม,นมเนยผลไม้เหล่ายาปลาปิ้งพี่น้องเจ้าพนแหละมีกบทอดด้วยกบทอดปลาทอดจ้าปลาปิ้ง ปลาดุกโกบถอดเป็นโตแล้วเนาะตาแ<ถ>สบแท่เซนไวใหญ่ตาเนาะเขาห่อกระสากบ้านข้าเจ้าพี่น้องจ้ะทาเบิงเนาะประเพณีจุน่นเทนี่จะไปะจา่ายยาดานะเทน,น รติรีถ้าถูกรติรีได้กินหัวหมูนนท์หรือลูกชายเขามามั้ง អត់ plane. 5%ឆ្នាំ5%ឡូយក0%មែនយាយចាននិយាយតែ0%ទេឆ្នាំ0%រត់ឆ្នាំមែនតែปกติก็แชร์ก็จะเรียกពូនយ៉ាញៀยុប៉ីเรียกអឺញឹមតិចក៏អូយ៉ាងហើយដល់ទៅរីតិចអង្គរីតឲ្យទៅអត់តួនទៅក៏ពួកយើងក៏តទៅដល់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  ไก่ไก่นึ่งเป็ดนึ่งโอ้โหนึ่อย่าเป็งเออมากินเออหมูนึ่งน่ะน้ำเขียวน้ำแดงเหล้าขาวเบียร์โต๊ะจะทำนู่นจ้าอาเดิอือตู้ัน

không nhớ từ đâu có phải vậy chứ nhưng từ ngày mà 3 năm mà 5 năm mà đó là cái người là đầu mà 3 năm và pin đồ rồi ơi vô vô xa công như bạn xuất xuất á chừng này bự sắt đâu bạn nhỏ luôn các sở thuế các bạn văn trai văn trai các ờ sắp giảm đi đã sạch in approve ok được được chiai tới bên nhà cơ bên กินดังกันเออกินด้วยกันมืนรูปต้องตายเ้อลูกหลานยืนดังีกันนั่งพรอไม่กันเออายพี่น้องั้โคนคะเรียวน้อดีดลงรถนเตือนน้องเราเราไปกินที่วัดพรุ่งนี้บอกเราไปกินที่วัดขึ้นรถมาแล้วยังไม่เตือนกเย้เตรยมระวังนตองนี้เออเราสิ

ពូនពូបាយក្មួយអើយសំណឹកគ្នាមោតនាតដៃមោត្រេះអើយមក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 

ចាំនាំឯងតាក់ឆាយទៅទៅទីរបស់ព្រឹកស្ទៀមណាចាហ្នឹងហ៎នេះទីណៃล่ะបាក់น้ําល ôi អីហ្នឹងហ្នឹងចូលចោតអញទូឲ្យផងឯងទេចង់ទៅត្រួយអឺអូវីអូទីថា บเลยเนาะแล้วงแ่แคล้วกหอบมีเรียงใดเรื่ยงเมื่อตัวพูะสบายเีเอ้ริบตูนมส่งมาเฮยตาเอ้ยแล่วกสบายเต้าเวิร์เตืร์ตพอมีแต่โชคจะลาบแล้ววันที่หนึ่งตุลาเนี่ยรางวัลอะไรก็เอาหมดไม่เลือก bà đầu ra không? cái cái sự nghe lẽ bắt đầu cái gì cái gì nào cái cộng đi cái gì đó cái thì đó cái gì con cái gì đó cái gì đó cái đó cái gì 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 นี่หมดขันใหญ่นอดใจไม่ไหวสิน่ะอันนี้โคเต้หนุ่มโจยขันให่หนุ่มโอ้เก่งเลยน่สองเยเลยใหญ่ตาเอ้ยโอ้ข้อที่นี่เจเอนาสมัยแม่เ่าน่ที่ไห ជុំគ្រប់របស់ខ្លួនតែនេះទៅខំថាឲ្យដាក់រូបគោរពលោកហើយសួរខ្លួននៅណាដែររបស់ផាមក3ទៅទៅតាយ៉ានេះរេតាមួយទីយ៉ាងស្មៃលោកលើសម្រាប់គ្រប់ទីតាលើហៅខ្លួនមើលខ្លួនទីអឺអូរ៉េស្펙តទៅមូលបាទ นี่สามโมงวันนี้ไม่มาอ่ะมั่งถูโมงไงน้องโฮ้ยผู้อ่านวันก่อนนะนบปีวันก่โอ้ได้กินหัวอีกบาทเนี่ยรัวฉับบีอะไรจะสว่างมันเด้งปิดตัวก็ร้อยบ้างบ้างเถอะเฮ้ยหมดเยอะเออแบ่งหน่อยโอ้เสียใจเลยที่เก็บเก็บอืมบุกทอดอีกโอ้ แปดบแปฝากเพื่อน,นมานะ่